ลูกกันบ้าง
ลูกลานใช่ไหมฮะมันมีลูกด้วยเหรอครับลานตัวนี้
โอ้โห
นี่ลูกมันอยู่นี่
นี่ไงบนด้วย
ลูกลานนะ
เออ
โอ้อันนี้เราได้แต่ใบเอาไปทำเอาไปจักอย่างเดียวเหรอครับหรือเอาลูกทำอะไรด้วย
จากเนี้ย
อ๋อไปจักทำเชือกอะนะ
เออเชือกเนี่ย
อ๋อ
จากเนี้ยที่ขนาด
แล้วมันต่างจากลานที่ไว้ใช้ทำใบลานยังไงอะฮะใช้
ใบลานเนี่ยเลยใบลานไม่เอาแล้ว
ใบลานที่จะทำงอบอะไม่ใช่ไม่คนละอย่างกับใบลานที่ทำงอบใช่ไหม
ฮะ ใบลานที่ทำงอบไปใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
นั่นลานเทศ
อ๋ออันนั้นลานเทศ
เออนี่ลาน ธรรมดา
โอ
อันนี้ไป้มัดอ้อยมัดอ้อยมัดนอสับปะรดมัดข้าว
จ้า ครับ คือมีมานานแล้ว
โอ้โห รุ่นพ่อแม่ผมตายไปกี่คนแล้วไม่รู้
โอ้โห
หลายชั่วคนแล้วนะ
แปลว่าแต่ก่อนต้องเยอะมากใช่ไหมฮะ
เยอะนี่ก็คนมันเยอะนะ
อ๋อโค่นเพราะอะไรครับเพราะทำไม่เป็นทำไม่ได้แล้วหรือยังไงเอ่ยหรือมันหมดอายุของมัน
เขา โค่นทำส่วนทำอะไรไปเงี้ย
อ๋อเปลี่ยนไปทำสวนแทน
อ่า
อืม อ๋อนี่เราต้องตัดจากก้านมันใช่ไหม
ครับขึ้นบนนู้นให้ป่ะ
ขึ้นใครขึ้นฮะขึ้นไปข้างบนนะ
เออตัดลงมาให้ป่ะนู่น
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่เคยเห็น
เออ
แอบมองหน่อย
เออนั่นขึ้นมาถ่ายดูดิ
ขออนุญาตนะครับ
ระวังนะรถล้ม
ไหนเอ่ย
ที่เดินเข้าช่องตรงนี้ป่ะช่อง
ไม่ตรงไหนฮะที่ว่าขึ้นอยู่
เพื่อนกำลัง
กำลังจะขึ้นนู้นไปทาง้นู้นอ้อมไปนู้น
โอ เดินไม่ได้ใช่ไหม
อ้อมไปนู้นเลยบอกพา
โอ้มันมีหนามด้วยเหรอ
มีที่
โอ้
เออ
โหหนามน่ากลัวมาก
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เออจ้ะ
ต้องไปทางนู้น
เอออ้อม
อ๋อนี่คือได้ที่แล้วใช่ไหมอันนี้คือไซส์ใช่ไหมฮะที่เราต้องไปจัด
อ่าใช่
โอ้มีกันเป็นร้อยปีแล้ว
โอ้ยทำอะไรใครย้อยเลยบ้างออกกำลัง
นี่นะฮะ สวนลาน ตรงไหนเอ่ย อ๋อพี่เขาจะขึ้นเหรอครับ มันมีวิธีขึ้นไหมพี่ หนามมันน่าจะแหลมน่าดูเลยนะเนี่ย <laughs> คุณเดินแบบต้องระวังเลย ใบนี่เราไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ใบนี้เอาไปทำอะไรฮะ
ไปมุงจากไงมุงหลังคา
อ๋อ เอาใบลานทำมุงจาก
ใช่เนี่ยใบลาน
โอ้
ยอดเนี่ยโอ้โห
จ้า
เน่า
อ๋อ อ๋อแล้วก็เอาอีกไอตัวของมันเนี่ยบางตัวก็เอาไปเย็บใช่ไหม
ก็เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละที่ว่าไปเย็บอ่ะ
อ๋อตัวมันเองเลย
เนี่ย
จ้ะ โอ้ โหมันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเนาะ
ทำได้ทุกอย่างอ่ะ
แล้วลูกก็เอามากินได้อีก
ถูก
ลูกต้นก็
เนี่ยลูกมัน
ไหน
10,000 กว่าบาทอ่ะ
เนี่ยนะ
อ๋อบนนู้น
ต้นลูกเล็ก
โอ้ เฮ้ยถ้ามีลูกนี่แปลว่ามันตายใช่ไหม
ใช่
แล้วตายเราก็โค่นทิ้ง
ไม่เดี๋ยวมันก็ยืนตายอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่เอาไปทำอะไรมันก็ยืนตายเพราะมันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ อืม แล้วอย่างนี้ลูกลานนี่ขายได้ด้วยไหม
ได้ดิโลละ100 บาท
อ๋อแปลว่ามีคนหากันจ๋า
ต้นนี้ได้10,000 กว่า
อืม ก็เดี๋ยวเราก็เอาลูกมันมาขาย มันได้ทั้งต้นจริงๆนะแล้วนี่เราทำเป็นอันนี้คือของครอบครัวเราทำมานานแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่สมัย
นานแล้ว ตั้งแต่รุ่นของพ่อของแม่
ผมเห็นนะระหว่างทางเนี่ยเออเหมือนแบบวาง จัดกันมาเป็นแถวเลยอ่ะ
แท่ไหนนู้นเยอะเลย
ครับ ยังเหลือข้างในยังเหลือเยอะ
โอ้เยอะ
อืม
มีป้ายล่ะ
มีทุกบ้านเลยแล้วทำไมถึงมีแค่ที่ห้วยกดที่เดียวอ่ะ
ไหนแรกก็มี
ที่ไหนนะฮะ
ร่วงก็มี
ที่ไหนนะ
เนี่ยพื้นที่นครธมเนี่ยจะมีช่วงห้วยกดบ้านหลวง
อ่ะฮะ
แล้วก็ร้านแรมเนี่ย
อ๋อสามที่ที่เยอะ
ใช่ ที่เยอะ
อืม อันนี้พี่เขาเตรียมขึ้นเหรอฮะ
ใช่
เปลี่ยนขึ้นนะ
อืม
ให้วิดีโอไปดูดิ
ได้ครับพี่อันนี้คือต้องยังไงเตรียมแบบกันเหยียบก่อนเหรอฮะหรือยังไงเอ่ย
เนี่ยก็มีเหล็กเกาะขึ้นไป
อะไรนะฮะ โอ้ใช้เหล็กเกาะขึ้นไป หาชมยากกันเนี่ย
ยาก
การขึ้นลาน
ป้าหนีไม่ใกล้ถึงแล้วเลย
อันนี้พี่ขึ้นมานานแล้วใช่ไหมฮะ
มู่มาตั้ง
หรือต้องเรียนกับใครไหมหรือทำตามผู้ใหญ่เขาทำกันมา
โอ้ลูกชายเข้ามาเมื่อวานเข้ารถคันเล็กมา
อืมวันนี้งองอหน่อย
เนี่ยมาแต่วันนี้คันใหญ่มาไม่ใช่มาตอนแรก
ยายเจอ 50 ปีอ่ะ
อะไรนะครับ
40 50 ปีว่าจะออกลูกอ่ะ
40-50 ปีออกลูก
ถึง
แล้วเราต้องคอยปลูกไร่ใหม่ขึ้นเรื่อยๆไหม
ไม่มันก็
เรื่อย
ขึ้นเอง
ใช่
โอ้
อะไร มาแล้วอะ
แล้วปุ๋ยเป่ยเราต้องใส่ไหมฮะ
ไม่
แกแล้วก็ถ่ายวิดีโอดูดิ
เทวดาเลี้ยง <laughs> เทวดาเลี้ยงด้วยเออดีจัง
ปลาดกเป็นปลา
อะไรนะครับ
ต้นมันดกเต็มนี่
จ้า
ได้เดี๋ยวใช่ป่ะ1,066ป่ะ เออ
ตื่นเต้นนะเนี่ยรอดู <laughs> นี่นะฮะ ตัดก้านลานอยู่ ถ้าเหลือไว้ประมาณ 4-5 ก้านนะฮะแล้วประมาณ6 เดือนนะก็จะขึ้นใหม่ ปีหนึ่งจะตัดได้2 รอบ จนกว่าจะออกลูกถ้าออกลูกลานก็แปลว่าเขาจะต้องปล่อยยืนต้นตายแล้ว ก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ทำมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นนะฮะ อันนี้พี่กำลังสาธิตการตัด ก้านลานนะฮะเพื่อที่ว่าจะเอาก้านลานเนี่ย ไปทำตอก เอาไปจักทำตอกนะแต่ก่อนเนี่ย แถวนี้ถือว่าเป็นดงและเยอะมาก นะอันนี้พี่สาธิตการขึ้นพระองค์เหล็ก อันนี้ตัดเสร็จแล้วก็กำลังจะลงมา นี่นะ อ๋อครับ นี่กำลังลงมาแล้ว เดี๋ยวผมหาลายทางเดินกันนะฮะ ต้องเดินระวังเพราะว่าก้านมันมีหนามแหลมมาก
แก่ สดๆจากต้น
อ๋อนี่คือลูกสดๆมันเป็นแบบนี้
ใช่เนี่ยลูกสด
แล้วเราต้องไปล้างเหรอครับพี่
มันต้องผ่าเนี่ยใช่ไหม มันต้อง
อ๋อผ่าเอาแค่นี้
ผ่าออกมันก็จะเป็นลูกแต่ที่จริงมันต้องทุบแล้วมันจะออกมาเป็นเด้งมาเป็นลูกเลยแต่เนี่ยคือ
เหมือนลูกวอลนัทอะเหรอ
ใช่แต่เนี่ยมันแก่แล้ว
จ้ะ
แก่มากแล้ว
แล้วมันจะเด้งออกมาเป็นลูกให้เลย
ใช่ถ้าเราทุบเนี่ยทุบปุ๊บอ่ะมันจะเด้งออกมาเป็นลูกให้เราต้มกิน
ครับแล้วอย่างนี้มีใครทำไหมฮะลูกลานลอยแก้วอะไรพวกนี้
ตอนนี้มันไม่ใช่หน้ามัน
แถวนี้ หน้ามันช่วงไหน
ช่วงมันประมาณ มิถุนากรกฎา
แปลว่าจะทำกันเยอะช่วงนั้นอ๋อโหเยี่ยมเลยครับพี่
ใช่ มิถุนากรกฎา
นี่ก็ทำมารุ่นต่อรุ่นเลยเนาะ
ใช่ เนี่ยมันแก่แล้วอันเนี้ย
ไอ้ต้นที่ออกหลอกลูกใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้แต่ลูกมันเต็มต้นเลยนะน่ะ
เพราะเนี่ยนี่อย่างน้อยนะอันเนี้ยที่ไม่เอาเพราะว่ามันน้อยทุกทีมันจะเต็มแบบโอ้โห
ฮะ นี่ยังถือว่าน้อย
ใช่
น้อยนี่คือไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่คุ้มเพราะเราจ้างคนขึ้นเนี่ยต้นหนึ่งอ่ะประมาณ1,500
ไม่คุ้ม จ้ะ อ๋อลงมา
คนขึ้นอย่างเงี้ย
จ้ะจ้ะ
ลงมาเนี่ย1,500
ต่อต้นด้วย
ใช่ต่อต้น
โอ้แปลว่าคนขึ้นเนี่ยปัจจุบันมีน้อยด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วเรา ใช่ใช่ มีลูกเนี่ยพอเราลูกมันอย่างเงี้ยแก่ดำๆแล้วเอาไปปลูกมันก็จะเป็นต้นอย่างเงี้ย
ครับ จ้ะ อ๋อ
เนี่ยพี่ถ้ามีที่อะไปปลูกได้เลยนะ
โอ้แล้วจะดูแลมันยังไงฮะเทวดาเลี้ยง
ไม่ต้องดู
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ปล่อยได้เลย
โอ้นี่เต็มต้นเลยนะบอกไม่คุ้มอ่ะสุดยอด <laughs> มันเยอะมาก
คนที่เขาเก็บลูกแบบเนี้ยไปแบบเนี้ยไปปลูกอะแก่แล้วอย่างเงี้ยดำๆอะ
ครับ ลูกแก่ๆใช่ไหม นี่นะฮะข้างบนเนี่ยที่บอก ที่ดอกเยอะอันนี้ถือว่าน้อยนะฮะ โอ้
ต้นนี้ก็มี50 ปีแล้วนะตรงนี้
ต้นนี้เหรอ
มี50 ปี
แล้วเวลาเขายืนต้นตายเนี่ยเราต้องโค่นมันลงหรือเอาไปทำอะไรต่อฮะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์เหรอฮะ
ไม่อ่ะมันเพราะว่าต้นลานเนี่ยมันผุง่าย
จ้ะ มันผุง่าย
ผุง่ายด้วงมันจะกินแต่ส่วนมากอ่ะเขาก็จะหั่นเป็นท่อนๆใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาไปเพาะด้วง
เพาะด้วง
ใช่เพาะด้วงลานขาย
โห มันใช้ได้ทั้งต้นเลยเนาะ
ใช่
สุดยอดต้องเรียกว่าไม้เทวดาเพราะว่าเทวดาเลี้ยง
เราไม่ต้องรดน้ำรดอะไรเลย
<laughs> ปล่อยเลย
ใช่
โล 200อ่ะด้วงอ่ะ
แล้วอย่าง อะไรนะครับ
ถ้าปล่อยผ่านครึ่งๆนี่เดี๋ยวน้ำรัดๆหน่อยจะด้วงลง
อ๋อเดี๋ยวด้วงมาอีก แล้วก็มีคนรับด้วงไปขายด้วย
เออกินโอ้โห
โล200อ่ะ
โอ้โห
ฟังหมดเลยงง
จ้ะ
สารพัดอ่ะ ทำได้สารพัดนะ
ผมออกไปข้างนอกก่อน น้ำเยอะมาก มีกับดัก นี่ใครไม่รู้นี่โดนหนามได้เลยเนาะ ถ้าไม่รู้จากมันเนี่ย
โดนได้
อันนี้คือวัดตามที่เราต้องใช้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ขนาดแต่ละไซส์เนี่ยเอาไปทำอะไรต่างกันไหมฮะ
จ้ะ
ผมเห็นบางบ้านก็มียาวบ้างสั้นบ้าง
อย่าบางสั้นมา
อ่ะฮะ
สั้นก็เอาไปพูดพวกหญ้า
ยาเลี้ยงวัว
ใช่
อ๋อถ้าสั้นผูกยาเลี้ยงวัวแล้วถ้ายาวอะครับ
ตัด ยาวนี่ไปมัดอ้อยก็มัด ข้าว
โอ้ก็
นอสับปะรด
แถวนี้ทั้งนั้นเลยที่ปลูกกันนะอ้อยก็เลยไปนิดนึงก็สวนอ้อยเต็มไปหมดใช่ไหมสุพรรณ
อ้อยถ้านู่นก็ทางป้านู่นมาเอา
อ๋อทางนู้นมาเอา
ครับก็มารับ
จ้ะ
เราทำไว้เป็นร้อยๆมัดเนี่ยเดี๋ยวเขามารับ
อืมเราก็เตรียมจากตากแดดอย่างเดียว
ครับ
แล้วตากนานไม่ใช้ได้เห็นเขาตากกันทุกบ้านเลย
แดดเดียวก็ได้
เดียดเดียวได้เลย
แดดเดียวได้เลยถ้า
โอ้
ถ้าได้ดีๆได้เดี๋ยวแป๊บเดียวแค่เสร็จเลย
จ้ะ อืม
เหนื่อยแต่ก็เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยสิเห็นพี่ทำกันแล้วแบบโหสุดยอด
โอ้ยดูที่เหงื่อดิ
ก็เห็นเอาจริงๆคือคนขึ้นก็สำคัญคนเตรียมก็สำคัญคนวัดคือทุกคนสำคัญหมดอะในงานหนึ่ง
เออ เออ สำคัญหมด เราทำเหนื่อยกันทุกคนแล้ว
เหลือทำกันน้อยลงเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เปลี่ยนไปทำสวนแทน
ครับ
คือทำไม่เป็นหรือยังไงฮะจักไม่ได้
เขาไม่ค่อยเอาอ่ะ
ไม่เอา
เหนื่อยเด็กรุ่นใหม่ไม่เอากันหรอก
อืม
ไม่มีอ่ะ รุ่นใหม่ไม่มีนี่รุ่นลูกนี่ลูกสาวคนเดียวทำกันไป
อ๋อ อ๋อเหลือคนเดียวที่รับต่อ
เราตายไปก็ทำต่อไป
<laughs> อือฮะ
ถ้าพูดถึงมันดีพอไปทำโรงงาน
อ่าครับ
เพราะอาทิตย์นึงเราก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
อืม
เด็กสมัยนี้มันเอาแต่ความสบายกันพูดถึงมันก็ไปทำโรงงานไป
อ๋อ
ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย นี่ดูที่ทำ
นี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้จะดูถูกอีก <laughs> ดูถูกทำไม
นั่งจะพอไปนี่เดี๋ยวก็อยู่ในร่มแล้วทีนี้นั่งจากในร่ม
ครับ นั่งจากในร่มแล้วก็ตากอย่างเดียวปล่อยเทวดาเลี้ยง
เออ
<laughs> แล้วอย่างนี้เราทำกันเต็มที่ก็ประมาณปีหนึ่งแค่2 รอบเองสิใช่ไหม
แต่เรามีไร่ดงไง
มันมีเยอะอ่ะ
อ๋อมีหลายดง
มีไร่ดงหมดดงนี้เราก็เข้า
เออ
สมัยก่อนเราเรียกเป็นดงหรือเรียกเป็นป่าป่าลานหรือดงดาน
ดง ดงลาน
ดงลาน
เนี่ยเป็นดงๆนี่ป่ะดงเต็มไปนี้เนี่ย
จ้ะ อ๋อ โอ้
ที่ทำต้องสมัยพ่อปู่ย่า
แต่พี่เขาคล่องมากเลยนะ
ฮะ
พี่เขาคล่องมากนะปาดปืดปืดปืดส่งปาดปืดปืดปืดส่ง
<laughs> เออ
ท้ายนี่คือไม่ดีหรือยังไงครับตัดออกท้ายนี่มันคือไม่ดีใช่ไหม
ฮะ มันเคยก็น่าเท่าไงแล้วมันแข็งเนี่ย
อ๋อมันแข็งโอเค
อาจจะนิ่ม อาจจะพอจับได้
นี่ไซส์อ๋อ มีบากไว้แน่รับไว้ด้วยโอ้โห
<laughs> มันจะไม่เสมอไหม
ครับ ปัจจุบันเหลือทำทั้งหมู่ทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้าน
เหลือประมาณ10กว่าคน10กว่าเจ้า
เหลือ 10 กว่าครอบครัว
10
อืม
เกือบ40 20เจ้ามั้ง
อืม
ที่เขาก็มีไล่นะครับ
ว่าแต่ก่อนน่าจะทำแค่ทุกหลังคาเรือนเลยมั้งใช่ไหม
ก่อนนี้ก็ทั่วคาเรือแล้วแต่นี้ก็
อืม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายห้าหมด ก็เลยรุ่นลูกก็ทำกันไปที่มีดวงลานนะ
ครับแล้วทำไมบางส่วนที่เอาไปทำสวนนี่คือ เปลี่ยนหรือยังไงฮะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เจ้าของที่อย่างกับเนี่ย เจ้าของที่เขาอยู่กรุงเทพซื้อที่ไว้มันก็ขึ้นของมันเองใช่ไหม
จ้ะ อ่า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 
แล้วพอลาเข้าจะลูกเต้าเขาจะมาทำอะไรเงี้ยเขาก็จะดันทิ้งหมดเลย เพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์กับเขาไงเขาไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้มั้งไง
อ๋อ อ๋
แต่
นี่เขาคน
อ
คือว่า
กรุงเทพอันนี้
ครับ
คือคนนครปฐมอ่ะมันจำเป็นกับเขาเพราะว่ามันเลี้ยงอาชีพเขาได้
คือ
เออ
อย่างกับพี่คนกรุงเทพอ่ะอุ้ยจะไปทำอะไรอะยังไงใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่ใช่นี่พอฟังแล้วทั้งต้นได้ประโยชน์หมดเลย
ใช่
หมด
ทั้งต้นได้ประโยชน์หมดเลย
เนี่ยถ้าออกลูกได้เป็นหมื่นนะจะขึ้นแล้วต้นสุดท้าย
อืม
ออกลูกแล้วมาทำเป็นลูกหลานนะได้เป็นหมื่น
อ๋อ ครับ
มีห้า
ผมเห็นแต่ละบ้านเขาเอามาตากกันหน้าบ้านเต็มเลย
ห้าตัวยาวๆ5 ศอก4 ศอกอันนี้กัน2 ศอกครึ่งไม่
2 ศอกครึ่งเนี่ยเอาไว้รัด
แล้วงัวแล้วหญ้างัว
ไม่2 ศอกครึ่งนี่ไว้ หญ้าวัวแล้ว3 ศอกอะครับ
3 ศอกก็ไปมัดพึกไล่อ้อยไล่ผัก
โอ้และ
ไล่ ผักกาดที่เขาดองเลยเขามัดพึกจักรานเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ
การเนี่ยมัด
โอ้ทำกันเยอะมาก
ต้มไปกัน
มันมีอยู่เก่าก่อนแล้ว
มีเราตั้งแต่ยายเกิดมาก็เจอเรื่องเนี้ย
มันเยอะมากเลยนะเป็นดงขนาดนี้
เยอะ
มีที่ห้วยกรดที่เดียวหรือมีที่อื่นด้วยครับ
ก็มีที่อื่นก็ปะปายก็ไม่เยอะอย่างนี้
อ๋อห้วยกรดนี่คือเยอะที่สุด
เออเยอะเขา
อืม
ก็ทำอยู่แถวๆบริเวณเนี่ยลานนะ
จ้ะ
หลังคาจากไง ก็เอาไปทิ้งทิ่มที่ว่าจากของตัดแหละแต่ตอนนี้มีคน
อ่าฮะอันนี้ไวรัสหลังคาจาก
หลังคาจาก
อ๋อแล้วถ้าอันนั้นไวรัส
เนี่ยเพื่ออะไรได้ทุกอย่างถ้าจะมันมัดอ่ะ
อ๋อ
ทำได้ทุกอย่าง
อืม
พอละแช่แล้วมันจะมัดดีกว่าที่เป็นเชือกไนลอนไง
จ้ะอ๋อใช้ลานเนี่ยแหละเนาะ
เชือกไนลอนมันจะนิ่ม อืม
แต่คนจักเหลือน้อยลงทุกวัน
เออน้อยละน้อยลง
ก็เลยแบบโละทำสวนกันซะเยอะ
เนี่ยมันทำแบบเนี้ยมันเอาไปแช่น้ำแล้วมันมัดได้สบายไงเนี่ยแช่น้ำมันจะเหนียวปึ๊กเลย
จ้ะ อ๋อ
เนี่ยมันจะมัดอะไร
คือเกิดมายายก็เห็นแล้ว
เออเยอะเกินเห็นนะเนี่ยมันจะมัดได้สบายเลยเนี่ย
อืม เหนียวเลยใช่ไหมฮะ
เหนียวเหนียวเหนียว มันจะไม่นิ่มเหมือนกับเชือกแบบนี้
อ๋อ โอ้เหนียวจริง
เหนียวเหนียวจริง เนี่ยมันจะเป็นเส้นเหนียวแช่มัดอะไรก็ได้ไง
แล้วสมัยก่อนเราทำแค่ก็คือเราไม่มีทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยใช่ไหมฮะมีแค่เอาไว้
มันก็ทำไม่ได้
อืมคือส่งเพื่อเอาไป
จะใช้เครื่องที่ว่าจักมันไม่ไพ่มันก็จักไม่ได้เพราะมันมีก้านเล็กก้านใหญ่มันไม่เท่ากัน
อ๋อ
ต้องใช้มีด
ทำให้เลยคนจักก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆสมัยก่อนนี่เป็นดงเลยเหรอฮะแถวนี้
มันจักไม่น้อยลงไปเรื่อยๆโอ้ยเป็นเยอะเลยเท่านี้โบราณทั้งนั้นเลยนะในต้นนี่ยังว่ากระเด็นกระเด็นอยู่นะ สูง
อ๋อ
มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
ก็คือ จ้ะ ถ้ามันแตกดอกมันก็คือตายใช่ไหมถ้ามันมีดอกตายนานไหมกว่าจะมีดอก
ตายตายมันก็มีเยอะ อุ้ยเป็น กี่ปีกี่ปียายขึ้นมา70-80ก็ยังอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
<laughs> ขึ้นเรื่อย
เออขึ้นจนว่ามันจะสูงจะมีเยอะลูกก็ตาย
ๆอืมแล้วพอมีลูกเสร็จมันก็
เออ
ตกอยู่ริมต้นแล้วขึ้นมาใหม่
ต้นล่างมันก็ขึ้นเม็ดขึ้นไหม
อืม
อยู่บนต้นมัน
โอ้นี่ทำกันแทบหลายบ้านเลยเนาะ
โอ้เยอะทำเนี้ยไปตลอดไปเลย
ตรงไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
อืม